น้ำขึ้นให้รีบตัก เจอที่ดินราคาถูกๆ ให้รีบๆจองเลยค่ะ ส่วนที่ดินแปลงนี้เจ้าของกำลังประชดชีวิต ขายทิ้งถูกเหลือเชื่อ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ รีบๆมาจับมาจอง หรือมาดูด้วยตาตัวเองดีกว่า สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมที่ดินแปลงนี้กันนะคะ แปลงนี้แปลงนู้นแปลงนั้นมีแปลงเดียวค่ะ ราคาประชดชีวิตเป็นยังไง ทุกคนต้องรีบนะ ถ้าช้าเนี่ยโอเชื่อเลยว่าแปลงนี้คงจะไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างแน่นอนนะคะ ที่ดินที่โอจะพาชมในวันนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากๆ อยู่ในชุมชน ซ้ายขวาหน้าหลังมีเพื่อนบ้านหมดเลย และยังมีร้านค้าร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆตรงนี้ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้ว ส่วนประปาก็คงจะมี เพราะว่านี่คือชุมชน นี่เลย อยู่ใกล้ๆตรงนี้ ที่ดินที่โอจะพาชมอ่ะคือติดถนนนี้เลยนะ ติดถนนตรงนี้เลย นี่คือถนนลาดยางถนนหลวงถนนสาธารณะถนนเลียบคลอง นี่คือคลองสาธารณประโยชน์ นี่ ส่วนที่ดินของเราเลิกจากเสาเขตหลักเขตอยู่ตรงนี้ หลักหมุดตรงนี้ นี่เลย จากตรงนี้ตรงไปนะคะ ความยาวทั้งหมดประมาณ 39 เมตร ความลึกจากด้านหน้าถนนไปถึงท้ายที่ประมาณ 91 เมตร รวมแล้วเราจะได้เนื้อที่ 2 ไร่เต็มนะคะ 2 ไร่เนี่ยกำลังสร้างบ้านพอดีพอดีเอง แต่แปลงนี้เราต้องเข้ามาพัฒนาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เอาจริงๆก็ไม่ต้องพัฒนาอะไรมาก หามุมตั้งบ้านในตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือสามารถอยู่อาศัยได้เลย เป็นที่ดินที่ถือว่าทำเลดีทำเลทองมากๆ ในจังหวัดนครนายกแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงเดียวแล้วที่มีราคานี้ นอกเหนือจากนี้หาไม่ได้แล้ว มีไฟฟ้าแสงสว่างกลางคืนเข้าออกตรงนี้สะดวกสบายมากๆ ห่างจากแยกสามสาวเพียงแค่ 14 กิโลเมตรเท่านั้นเอง หรือใครที่จะมาจากแยกองครักษ์ห่างกัน 23 กิโลเมตร ถือว่าใกล้มากๆเลยนะ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง ใครที่จะมาแปลงนี้ แม้ว่าโอจะส่งพิกัดให้ทุกคนต้องระวังนะ เราจะมีการหลง GPS จะพามาใกล้ที่สุดให้เรา ซึ่งก็จะเข้าซอกซอยตามต่างๆ ที่เราเองอาจจะดูหลงดูงงไปหมดเลย แต่เอาแบบว่าถ้าเราเอาแบบว่ามาแบบว่าสะดวกสบายในการที่เข้าออกอาจจะไกลนิดหนึ่ง มาเริ่มต้นที่แยกสามสาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นการขับรถเข้ามา เราจะได้เห็นถึงความเจริญในเมืองแห่งนี้นะคะ มีทั้งตลาดที่เราขับรถผ่านมา มีวัด มี โรงเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่ เขาเรียกอะไรนะชุมชนที่อยู่ในดงละครตรงนี้นะคะ ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยววัดมณีวงศ์เนี่ยประมาณ 7.9 กิโลเมตรเอง ถือว่าสะดวกสบายไหมสบายมากๆเลย ห่างจากแยกเจดีย์ทองประมาณ 13 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะเพื่อจะเข้ามาตรงนี้ประมาณ 16 กิโลเมตร ตัวเมืองนครนายกมีอะไรบ้าง ก็มีทุกอย่างนะคะ มีตลาด มีธนาคาร มีสถานีตำรวจ มีโรงพยาบาล ศูนย์ราชการที่ว่าการอำเภอต่างๆ ก็คือจะอยู่ในเมืองทั้งหมดเลย ทุกครั้งที่เราจะขับรถเข้าออกภายในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เรา เข้าเมืองก่อน เพราะว่ามันจะง่ายมากๆเลย ขับรถมาเริ่มจากเมืองแล้วก็มาถึงตรงนี้เลย ที่ดินตรงนี้เนื้อที่2ไร่เต็มในราคาที่เจ้าของขายทุกคน ถ้าฟังแล้วทุกคนจะตกใจไหมไม่รู้ โอ้ลงพื้นที่รีวิวเนี่ยโอ้ยังตกใจเลย เฮ้ยประชดชีวิตอะไรขนาดนั้น ทำไมถึงขายถูกนะคะ ภายในพื้นที่นะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วมีการปลูกต้นไม้ไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะ มีกล้วย มีส้มโอ มีขนุน ไม่รู้ว่ามันจะหลงเหลือให้เราได้เก็บได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ไหม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับกลุ่มประมงตัวอย่างนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกัน นี่เลยค่ะ อยู่ตรงนี้แล้ว เสาเขตหลักเขตก็จะอยู่ประมาณนี้ ลักษณะรูปแปลงสวยมากเลย หันหน้าไปทางทิศตะวันตก พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตร ก็คือจะเป็นมาตรฐานทั่วๆไป ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน ตรงไปก็มีเพื่อนบ้าน ที่เราเดินเข้ามาก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นรูปแปลงที่สวยหรือว่าดูดีขนาดไหน ทุกคนลองมาดูก่อน ในราคาไร่ละ 390,000 บาทเท่านั้นเอง 390,000 บาท ทุกคนว่าแพงไหม สำหรับที่ดินในจังหวัดนครนายกหาไม่ได้แล้วนะ เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละเพียงแค่ 975 บาทเอง ในราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุด ในจังหวัดนครนายกแล้ว ที่จังหวัดนครนายกนะตอนนี้ที่ดินราคาเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่มีวันที่แบบว่าราคาจะลดลงเลยนะ ยิ่งนับวันราคาก็สูงขึ้น ตั้งแต่เป็นนายหน้ามา 2-3 ปีเนี่ย ที่ดินราคาเพิ่มขึ้นตลอดเลย ตอนนี้ราคาคือหลักแสนหลักล้านไปเรื่อยๆ จนบางแปลงเนี่ยราคา 4 ล้าน 5 ล้านก็ยังมีเลย เพราะฉะนั้นใครที่มาพบมาเจอที่ดินราคาถูกๆตรงนี้แล้ว อย่ารอช้ารีบๆมาดูกัน ไร่ละ 390,000 บาท 2 ไร่ก็เป็นเงินเท่าไหร่ 780,000 บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษี รวมให้ทุกอย่างเลยโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ สนใจรีบมาดูปะเดี๋ยวพาไปชมก่อนดีกว่า โดยรวมของพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรตามมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าที่ดินนะ ซึ่งก็จะมีต้นไม้มีคลองมีถนนนะคะ สะดวกสบายในการเดินทางเข้าออกในแปลงมากๆเลย นี่คือเพื่อนบ้าน ฝั่งตรงข้ามตรงนี้จะมีร้านค้าร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้า ผ่านหน้าแปลงแล้ว มีถนนสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนู้นฝั่งนี้ แต่ว่าทุกคนต้องระวังไว้นะ เวลาที่มาดูที่ดิน ถ้าโอวางพิกัดไว้ให้ มันอาจจะพามั่วตัวซั่วมานะคะ คือมาทางลัด ซึ่งมาได้ก็คือจะพามุดมาเลยนะคะ แต่โออยากจะบอกทุกคนว่าให้มาทางจับ GPS แม้ว่าโอจะส่งพิกัดให้นะ อันดับแรกคือจับพิกัดมาที่ สี่แยกสามสาวก่อน แล้วค่อยจับใหม่ แล้วเดี๋ยวมันจะพามาทางที่แบบว่าเป็นชุมชนสะดวกสบาย เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยนี่มันที่ดินที่ไหน จริงๆแล้วที่ดินนะสวยที่ดินดีนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้โอจะพาชมคือที่ดินอยู่ตรงนี้ มีตรงนี้ที่เนี่ยเขาจะทำเป็นบ่อปลากัน ส่วนดินเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปไหนเราก็อยู่ตรงนี้ จากที่ดินที่เป็นที่นาสมัยก่อน มาเป็นบ่อปลา โดยที่เอาดินเนี่ยแหละมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราสามารถมาพัฒนาปรับปรุงได้ ถามว่าลึกมากไหมตรงนี้ก็น่าจะประมาณเมตรกว่าๆได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีวัชพืชขึ้นอยู่เห็นไหม จากเสานี้ค่ะ ตรงไปเลย 39 เมตร หน้ากว้างรูปแปลงสวยมากเลยทุกคน ดูสิ นี่คือคลอง ฝั่งตรงข้ามนะคะ เลยไปศูนย์เขาเรียกอะไรนะชัยพัฒนา นะคะชัยพัฒนาก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรงไปได้เลย ที่นี่การเดินทางสะดวกสบายมากๆ ห่างจากแยกสามสาวแค่ 14 กิโลเมตร ใกล้ตลาดนะคะ มีตลาดอะไรบ้าง มีตลาดท่าหุบนะคะ ใกล้ๆ แล้วก็จะมีในเมืองก็ 16 กิโลเมตร มีทุกอย่าง มีแมคโคร มีโลตัสนะคะ ที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ตอนนี้ตะวันกำลังตกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหม สวยมากอะ่ะ นี่คือคลอง นี่คือถนนยังไม่พอที่ดินของเราติดคลองด้านนู้นด้วย นี่คืออยู่ในที่นะ 39 เมตร ส่วนความลึก เข้าไปจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่ 39 เมตรนะคะ มีต้นกล้วย มีผลผลิตแล้ว มีขนุน มีมะม่วง มีมะยงชิด เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่นอกจากได้ราคาที่ถูกแล้วไร่ละ 390,000 บาทแล้ว เจ้าของขายประชดชีวิต ขายทิ้งแล้วนะคะทุกคน ยังมีที่งอกที่เกินอีก นี่คือที่งอกที่เกินคือหลักหมุดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่งอกที่เกิน นี่คือคลองธรรมชาติ คลองสาธารณประโยชน์ นี่เลย เราก็ขับรถไปเลยนะคะ ตรงเข้าไป เอาจริงๆแล้วคันตรงนี้เรามา ปรับปรุง adapt ให้มันแบบว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างๆนิดนึง เพื่อแบบว่าเราจะได้ทำเป็นสิ่งปลูกสร้างได้เลย ที่นี่บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วที่งอกตรงริมคลองอะค่ะ เยอะมาก นี่คือเป็นคลองสาธารณะ และตรงนี้จริงๆแล้วมีที่งอกที่เกินอีกนะ อีกเยอะเลยเนี่ย เป็นเกาะกลาง เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ไหม ก็คงใช้ได้ เพราะว่าไม่มีใครเข้าที่เราแล้ว ถ้าเราทำรั้วนะคะ นี่คือบรรยากาศของพื้นที่โดยรวม นี่เลย ลองมาดูด้วยตาตัวเองก่อนนะ สวยไม่สวยไม่รู้ แต่ว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆ ติดถนนลาดยาง เขาขายกันไร่1 2 3 ล้าน แต่นี่ขายแค่ 390,000 ขายทิ้งอะค่ะ ขายประชดชีวิตขายทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ช้าเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของแน่นอน คนที่เป็นเจ้าของได้ก็คือคนที่ไวเท่านั้น นะคะ มาแบบว่องไวได้เลย นี่ไปเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆ ด้านท้ายนะคะทุกคน เจ้าของชาวบ้านนะคะ ให้เจ้าของ ทำเขาเรียกอะไรนะ เผาถ่าน อยู่ท้ายแปลง แต่ตรงท้ายเนี่ยเราสามารถปลูกบ้านได้ และตรงนี้ก็คือจะเป็นโคกเป็นเนิน เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย นี่ก็ปลูกบ้านได้ คือราคาที่ดินตรงเนี้ย2ไร่รูปแปลงสวยมากเลยนะ ความยาวจากตรงเนี้ยเสาหมุดที่โอพาดู ไปถึงท้าย 90 กว่าเมตร เราหามุมสร้างบ้านได้หลายมุมเลย ในราคา 780,000 บาทเอง เนี่ยเป็นที่งอกที่เกินที่เรายังใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าเป็นที่หลวงเราก็ไม่สามารถที่จะทำเป็น สิ่งปลูกสร้างที่ถาวรได้เนี่ยค่ะ อยู่ติดกับที่เราหมดเลย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีเจ้าของ เป็นสาธารณะนะคะ ที่หลวงเราใช้ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ควรจะสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร ให้สร้างสิ่งปลูกสร้างที่รื้อถอนได้ มีต้นขนุน ขนุนนี่มีผลผลิตแล้วนะ ให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวไม่เชื่ออีก ไอ้ที่แห้งๆเหี่ยวๆนี่ไม่ใช่อะไร นี่ชาวบ้านเขาเผา หญ้านะคะ นี่ค่ะ ขนุน ขนุนเป็นๆ มีส้มโอ อยู่ตรงนี้ ไม่ค่อยมีคนดูแล นี่คือส้มโอ ส้มโอก็ออกลูกแล้วจริงๆแล้ว มีกล้วย นี่เลยค่ะ ด้านท้ายแปลงมีต้นมะยงชิด อีกหลายต้น มีลูกหว้า มีมะพร้าว เต็มไปหมดเลย นี่เลยค่ะ มีมะพร้าว มีลูกหว้า มีมะม่วง เต็มไปหมดเลย แพลนกล้องให้ดูก่อน ทางที่โอเดินมานะคะ นี่เลย นี่คือบรรยากาศโดยรวม ตรงนี้ก็คือหลุดพ้นจากต้นไม้ก็จะเป็นที่สาธารณะทั้งหมดเลย มีต้นมะพร้าวตอนนี้เริ่มออกลูกแล้ว มีหว้า มีอันนี้น่าจะเป็นเขียวใหญ่ มะม่วงเขียวใหญ่ ตรงนี้จะเป็นโคกใหญ่เลย ตรงนี้สามารถสร้างบ้านได้ แล้วก็มีพี่ที่อยู่ตรงใกล้ๆนี้ เขาเผาถ่านนะคะ นี่เลยค่ะ เนื้อที่2ไร่ดูกว้างมากๆเลยนะ กว้างยิ่งใหญ่มากเลย ตรงนี้จะมีบ่อน้ำ1บ่อ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเห็นไหม ราคาถูกมากเลยนะ 390,000 บาท คือประชดชีวิตของแท้เลย นี่ ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงส่วนอื่นที่มีต้นไม้ มีต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ มีมะม่วง แล้วก็มีมะยงชิด มะยงชิดจะมีอยู่น่าจะติดอยู่ประมาณ2ต้นมั้ง ประมาณนะคะ อันนี้จะเป็นวัชพืชทั่วไป ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วง หน้ามะยงชิดนะคะทุกคน ก็จะมีออกดอก มะยงชิดตรงนี้ เยอะมากๆเลย มีอยู่2ต้น อยู่ในที่พอดีเลย นี่ ออกดอกเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม นี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ยแหละค่ะ เอาจริงๆแล้วเราขับรถวนได้นะ จุด สิ้นสุดก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยค่ะ จากตรงนี้ตรงไปนู่นเลย ตรงที่เขาเผาถ่านอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ เวิร์กนี้เราก็สามารถสร้างบ้านรีสอร์ทริมน้ำ คืออยู่อาศัยได้อะทุกคน ในราคานี้จะหาที่ไหนอีก มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ที่ดินแถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่งก็8-9 แสนล้านหนึ่งทั้งนั้นเลย ที่เป็นบ่อแบบนี้นะ บ่อแบบนี้ เนี่ยบ่อแบบนี้หมดเลย แต่แปลงเนี้ยขายถูกมาก อันนี้คืออีกแปลงหนึ่งแล้วไม่เกี่ยวกับเรา ด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้าน ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านแถวนี้ทำอาชีพอะไร ก็จะเป็นอาชีพเลี้ยงปลา เพาะพันธุ์ปลา แล้วก็เป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง ทำนา เผาฟืน เผาถ่าน อะไรประมาณนั้นค่ะ อาชีพชาวบ้านแถวนี้นะ อ่ะ โอเคเลยค่ะทุกคน สรุปให้เลยนะ สรุปของสรุปสรุปเลย ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่2ไร่เต็ม โฉนดคุดแดง ราคาเหมายกแปลงเลย 780,000 บาทนะ ตอนนี้ประชดชีวิต ถ้าช้าคงไม่ทันแน่ๆ ตกไร่ละ 390,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ 975 บาท พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ที่ดิน คือเป็นที่นาเดิม แล้วก็มาขุดเป็นบ่อปลา บ่อเลี้ยงปลา นะคะ แต่ว่าดินจะหายไปไหนไหม ไม่ไปไหนหรอก ก็อยู่ตรงนี้แหละ เราสามารถปลูกบ้านได้ ปลูกแบบบ้านไม่ได้ใหญ่มาก หลังแบบ คือพออยู่เป็นครอบครัวเล็กๆ ตามจุดต่างๆ ในพื้นที่ตรงนี้สามารถปลูกได้หลายมุมเลย เอาจริงๆ ตกแต่งตรงนี้สวยมาก แล้วก็ซื้อดินมาถมอีกสักนิดนึง สักแสนสองแสนนะคะ อุ้ยได้อยู่อย่างมีความสุขเลย ดูสิทุกคน บรรยากาศแล้วเป็นที่ที่แบบว่า ถือว่ารูปแปลงสวยแล้วยังทำเลดีทำเลทองอีก หายากนะ ราคาแบบนี้ โอพยายามนะคะ หาที่ดินที่ถูกที่สุดดีที่สุดให้กับทุกๆคน เพื่อจะได้แบบว่า ลูกค้าโอเกิดความภูมิใจกับช่องโอเนาะว่าได้ที่ดินราคาที่ถูกแล้วก็ที่ดินที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน อาศัยอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเพื่อนบ้านตรงนี้ก็จะ เขาเรียกอะไรนะเลี้ยงอาชีพเลี้ยงปลาเพาะพันธุ์ปลาอะไรประมาณนั้นก็อยู่แบบตามเศรษฐกิจพอเพียง ปลาเต็มเลยอะค่ะทุกคนคือตรงนี้เป็นบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาขาย นี่เลย อยู่ตามธรรมชาตินะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่นะ นี่หมา การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ถ้าสนใจทักมาเดี๋ยวจะวางพิกัดให้อย่างที่บอกนะคะถ้าจะมาเนี่ยก็คือให้มาเริ่มที่สี่แยกสามสาวที่จังหวัดนครนายกแล้วค่อยขับรถมาถ้าเรามาจากกรุงเทพเนี่ยห่างจาก แยกองครักษ์ประมาณ23กิโลเมตรแต่ว่าคือเขาจะพาเรามาตามวิถีชาวบ้านซึ่งถ้าเราเป็นคนต่างถิ่นเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับทางก็จะงงได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ให้เกิดความงงของทุกๆคนก็คือเส้นทางที่โอบอกไว้ก็คือมาตามนั้นได้เลยนะคะทุกคนอ่ะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินราคาถูกๆแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ